สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ เก้า เหรียญนะคะ ส่วนเขาได้ The Chariot เก้า เหรียญของคุณกลับหัว วันนี้อาจจะมีเรื่องไม่สบอารมณ์นะคะ หวังอะไรไว้ก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์แฟนอาจจะยังทำอะไรให้คุณไม่พอใจนะคะ หรือว่าถ้าคุณขออะไรเขาก็อาจจะยังทำไม่ได้นะ มันยังมีความรู้สึก unhappy อยู่นิดๆนะคะ ก็ไม่ใช่ถึงกับเป็นทุกข์ใจอะไร แต่มันก็ไม่สบอารมณ์นะคะ ใช้คำนี้แล้วกัน ไพ่ The Chariot ของเขาก็บ่งบอกว่าเขาและคุณเนี่ยมีพลังงานแห่งเนื้อคู่นะคะ แต่ว่ามันยังมีอะไรที่แตกต่างกันอยู่ ดูจากสิงโตนะคะ สองตัวนี้ดำขาวนะคะ ก็หมายถึงคุณสองคนนั่นแหละที่นั่งอยู่คู่กัน แต่ว่ามีความแตกต่างกัน อันนี้ก็ต้องค่อยๆปรับตัวกันไปนะ ในเรื่องความสัมพันธ์อาจจะต้องใช้เวลานะคะ Playfulness นะคะ แล้วก็ trust อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ยัง healthy อยู่ แล้วก็ trust ก็หมายถึงการไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ